สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลเอกชัย สัมผัสจากใจ ห่วงใยดูแลคุณ ถนนเอกชัย จังหวัดสมุทรสาคร โทร ศูนย์ สาม สี่ สี่ หนึ่ง เจ็ด เก้า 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 สายด่วนฮอตไลน์ หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า
ผมขออธิบายนิดนึงบางท่านอาจจะ หรือบางทีท่านที่เป็นเจ้าของกิจการเจ้าของโรงเจ้าของสถานประกอบการอาจจะไม่ทราบนะครับว่า tier สอง tier two อะไรเนี่ยนะครับ What is
ของคณะกรรมการสมาคมประมงจังหวัดสมุทรสาครนะครับวันนี้เสร็จและใกล้ที่ท่านรัฐมนตรีและคณะผู้บริหารที่ความประสงค์อยากจะเข้าร่วมโครงการนะครับก็ขอยื่นใบแจ้งความจำนงสมัครเข้าร่วมโครงการได้นะครับเกี่ยวกับโรงงานสีขาว นะครับของเป็นความภาคภูมิใจของเรา ของท่านทั้งหลายด้วยนะครับว่านอกจากตรงนี้
อดีตอดีต อดีตผู้บัญชาการ สำนักงานตำรวจ
นะครับให้มานั่งให้เต็มทุกคนอยากให้ว่างนะครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมาก มีใช่ไหมที่นั่งอยากได้ดีอยากให้เต็มพื้นที่นะครับ นะอยากให้นั่งให้เต็ม มีใบร่วมเข้าโครงการ ใบสมัครเข้าร่วมโครงการว่า จะเป็นโรงงานจะเป็นบริษัทจะเป็นห้างร้านจะเป็น ของผู้ประกอบการท่านเจ้าของโรงนะครับท่านมีเกียรติเจ้าครับปรบมือต้อนรับให้กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงครับ นี่ท่านเดินทางมาถึงยังห้องประชุมแล้วนะครับหลังจากที่ได้ทักทาย นะครับผู้ใช้แรงงานที่อยู่ทางด้านล่างนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวขอช่างภาพได้ถ่ายภาพก่อนเพราะวันนี้ ทั้งสื่อมวลชนทั้งส่วนกลางที่มาจากกรุงเทพสื่อมวลชนที่ อยากจะได้บรรยากาศอยากจะได้ภาพอยากจะได้ข่าวที่เรียกว่าเป็นจังหวัดแรกที่เป็นภารกิจนะครับในการลงพื้นที่ของท่าน ในครั้งนี้ ผมขออนุญาตได้เรียนให้ในขณะที่สื่อกำลังถ่ายภาพให้กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ ท่านร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงได้รับทราบนะครับ ในส่วนของในหอประชุมแห่งนี้นะครับในส่วนของประชุมแห่งนี้ก็ประกอบไปด้วย ท่านเจ้าของสถานประกอบการเจ้าของโรงงานเจ้าของบริษัทแช่เยือกแข็งเจ้าของโรงอาสาสมัครชุมชน นะแล้วก็ผู้ใช้แรงงานของ ของโรงงานต่างๆจำนวนประมาณห้าร้อยคนด้วยกันนะครับในส่วนของตรงนี้ก็ในเบื้องต้นก็กราบเรียนให้
ต่างด้าวที่ผิดกฎหมาย จ่ายค่าจ้างต่ำกว่าที่กฎหมายกำหนด และกล่าวหาต่อเนื่องถึงสภาวะการทำงานที่ไม่เหมาะสม รวมถึงการใช้แรงงานเด็กความรุนแรงการทุจริตและการค้า ซึ่งมีจำนวนมากในจังหวัดสมุทรสาครโดยเฉพาะสินค้ากุ้งส่งออกนอกจาก ได้รับผลกระทบด้านการส่งออกแล้ว ยังอาจเป็นสาเหตุทำให้คนไทยและคนต่างผลกระทบต่อการจัดอันดับของไทยตามรายงานสถานะ การค้ามนุษย์ หรือ Trip Report ของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกา จากการจัดอันดับล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก ยังคงจัดให้ประเทศไทยยังคงสถานดังกล่าวถือเป็นต้นแบบสมุทรสาครโมเดลก็ว่าได้ กระผมจึงขอสรุปวิธีการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง การออกมาตรการ
ไทยนี่แหละค่ะ
<laughs>
ค่ะ
เจ้าของทะเลไทยครับ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คือขอขออนุญาตค่ะ คือทะเลไทยนี่ประกอบด้วยสองร้อยฝา
สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ผมเป็นนักการเมืองใหม่ๆผมอภิปรายในสภา และผมบอกว่า อาชีพประมงเนี่ย ถือว่าเป็นเกษตรกร รัฐมนตรีว่าการในขณะนั้น ปฏิเสธตั้งแต่สมัยเด็กๆคุณแม่เป็นแม่ค้าข้าวหลาม พอตอนเย็นๆเผาเสร็จ ประมาณแปดโมง ผมมีหน้าที่แบกข้าวหลาม มาสถานีรถไฟพรมแดน ใครไม่รู้จักพรมแดนนะ ไม่รู้จักก็บอกรู้จัก เพื่อเอาใจรัฐมนตรี ถ้าคนมหาชัย ก็รู้จัก พอเอาข้าวหลามมาขายเสร็จ ประมาณบ่ายโมงเศษๆก็กลับ วันนี้ก็มีรถไฟ ถ้าจำไม่ผิดก็สามเที่ยว จากมหาชัยก็ไปคลองสาน ตอนหลังก็ตัดมาหน่อยนึง ไปถึงแค่เวียงใหญ่ เรียนหนังสือก็ได้สาย รถไฟสายนี้ ถ้าไม่มีรถไฟสาย มหาชัยเวียงใหญ่ ก็เมืองศรีวิไลเป็นเมืองแห่งความน่ารักและผมรักมหาชัย ว่าราชการจังหวัด ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดผู้ว่าก็จะเกษียณ นี่เสียดาย มาอยู่กระทรวงแรงงาน ก็ตั้งผู้ว่าไม่ได้ แต่ถ้าผู้ว่าอยากลองฝีมือ ว่าอดีตรัฐมนตรีมหาดไทย พยักหน้าทำไม ใครอยากเป็นเสนอมาเพราะเมืองนี้เป็นเมืองพิเศษ มีคนงาน ทำงานมากที่พอตำรวจไปก็เลยปล่อยกอ ปล่อยกอ ถ้าคนจีนดูก็ โปลิบไลโปลิบไล ถ้าโปลิบไลคนเล่นถั่วเป็นคนจีน ถ้าโปลิบไล บอลแตกเขารู้ ปรากฏจะไปจ้างบอลดูทาง ปล่อยคอ ปล่อยคอเข้าไปจับได้ครบหนีไม่ได้ แม้สักคนเดียว ที่บางอดีนี่แหละครับ เขาจะมีประเพณีผมมาพบท่านทั้งหลายวันนี้ ก็มีผมมา ท่านปลัดมาอธิบดีมาทุกคนมาหมด ท่านปรบมือให้กับกระทรวงแรงงานข้าราชการขยันหมด นี่ ปลัดก็จะเกษียณ กำลังคิดนึกในใจต่อจะไปที่ระนอง แต่ขอ ตำรวจเขา ขอใช้เครื่องบินฟอกเกอร์ บินไป แล้วหลังจากนั้นจะไปที่โกลเด้นไมล์ กฎระเบียบผมบอกปลัดที่ดีอย่ามาพูด ปัญหาเขามีไว้ให้แก้ เขาไม่ได้มีไว้ให้กลุ่ม ผมจากสรสองมีอำนาจต่อจากนายก นั่งสง่างาม ในครม.นั่งซ้ายมือนายก ในสภานั่งทางขวา วันนี้นั่งที่ไหนที่ไหนก็ไม่มีโอกาสใกล้นายก ผมจะไม่ได้คิด ว่าจะน้อยหน้าน้อยตา ท่านปลัดไปคิด เป็นความรัก ความสามัคคี ความผูกพัน เป็นหนึ่งเดียว ไม่มีใคร ในฐานะ ผมน่าสมมติ เนี่ยครับเป็นคนดำเนินการสืบสวนติดตามจับกุมสองปี วันที่หนึ่งตุลาคมปีนี้ จากสบสิบ จะได้เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ไม่ใช่ ถูกย้ายมาอยู่แรงงานมาอยู่แรงงานจังหวัด ไม่ใช่ แรงงานจังหวัด คุณต้องลงรับรู้สู่ปัญหา อย่าไปนั่งอยู่ที่สำนักงานทำได้ไหม เอาไม่ได้ย้ายไป เอาคนอื่นมาแทน น้องต้องมารับรู้ปัญหา พอรับรู้ปัญหา แล้วแก้ในตัวเองไม่ได้ ไปหาที่ดีครับทั้งหมดเนี่ยแก้ไม่ได้ ไม่ต้องมาหาผม ไม่ต้องมา รัฐมนตรีลาออกก่อน ถ้าทั้งหมดเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบถ้าสิบคนแก้ จริงป่ะ แล้วมันไม่บอกว่าอยากเป็นผู้ว่าตั้งต้น แต่ว่านะอย่างนี้จบไหมเนี่ยอย่างนี้ปัญหาจะจบไหมในจังหวัดเนี่ย จบ เอาลองผู้ว่ามา ที่กำกับ นะ ทำได้ไหมน้อง ช่วยนะเอาทางนี้จบไหมเนี่ย เอาจบไม่ต้องยุ่งเลย รู้ไหมเราว่า อันนี้ไง พี่เนี่ยบางทีได้รับรายงานข่าวบอกตรงๆผมหมั่นไส้มานานแล้ว ทำไมวะ เอาจริงๆทำไมถึงทำไม่ได้ ด้วยความเคารพนะ ตอนผมได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้ปราบยาเสพติด ตั้งแต่มีประเทศไทยเนี่ย ไม่มีใครปราบได้เท่าผมอ่ะ อันดับหนึ่ง ปราบยาเสพติดอันดับหนึ่ง สองปีในตำแหน่งรองนายก ไปถามผลสำรวจอันดับหนึ่ง เวลาถูกย้ายอันดับหนึ่งเช่นเดียวกัน นั้นอนุนี้ไม่จบ และผมขอสั่งแช่งข้าราชการที่ยิงข้างหน้า ถ้าใครรับปากผมแล้วไม่ทำ ต้องพบกับสิ่งไม่ดี ถ้ารับปากผมแล้วทำขอเจริญรุ่งเรือง ให้ดีวันดีคืน ให้ทำอะไรสำเร็จหมด ยกเว้นเวลาเมียบ่น ก็เป็นเรื่องเฉพาะตัว อ้าวขอเชิญมานั่งได้ จังหวัดสมุทรสาคร ผู้การโด วันนี้ ใครที่มีหน้าที่รับผิดชอบ ทารุณ ทารุณกรรม จากนี้ต่อไป ต้องไม่มี ถ้ามีก็น้อยที่สุด ผมมีโอกาสทำงานตรงนี้ เหยื่อการค้ามนุษย์ ที่ถูกบังคับใช้แรงงานในไทยจำนวนมาก มักถูกแสวงหาประโยชน์ในอุตสาหกรรมการประมงเขากล่าวหา แต่ผมไม่เชื่อ แต่เมื่อมาพบกับท่านทั้งหลายในวันนี้แล้วผมคิดว่าบรรยากาศต่อไปจะดีขึ้นหวังว่าเพื่อนรายการทั้งหมด ท่านเอาใจเขามาใส่ใจเราที พบความเป็นพี่ เป็นเพื่อน เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลานและพกความรู้สึกของคนบ้านใกล้เรือนเคียง มาพบท่าน จากบ้านผมมาที่นี่ ถ้ารถไม่ติดสิบห้านาที เข้ากรุงเทพลำบากกว่า อาหารการกินก็ซื้อที่นี่ ใกล้กัน รักผูกพัน ปรารถนาดีต่อกัน อะไรที่ผมช่วยเหลือ ทำให้ท่านได้ ให้ท่านรับ เป็นสิ่งที่ผมต้องการ เป็นสิ่งที่ เพียงแต่บอกเฮียมอไหม เฮียมอ ชื่อจริงผมไม่รู้ บอกไป และผมจะมาแก้ปัญหากับเพื่อนข้าราชการของผม ท้ายสุดสุดท้ายขออวยพรให้ทุกท่าน มีความสุข ความเจริญ นึกหวังสิ่งใด ให้ได้ดังใจปรารถนา ผมรักท่านท่านรักผม แปลว่าเรารักกันขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ประกอบการท่านเจ้าของรถ
ในการพัฒนาคนด้านพนักงานยกรถหนักค่ะ ค่ะ
ได้เข้าไปพัฒนาที่ที่โรงงานแล้วก็มีการอบรมเชิงลึก
เดี๋ยววันไหนพี่มาเยี่ยมส่วนตัว
เราเรามีโรงงานสามโรงค่ะในสมุทรปราการ
ได้
ครับมี
ได้พี่มาเยี่ยม ไปเห็น
สนับสนุนข่าวโดย สภาอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาคร